ไปครับสวัสดีครับสวัสดี ไปครับ ไปไป ไปเมื่อไหร่อะแม่แม่ไลฟ์สดอยู่ไหมหรอ ตอนนี้แม่อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนะครับผมกำลังจัดระบบอยู่แป๊บนึงสวัสดีครับคุณกวาง แป๊บนึง ตามหาพี่ยาก่อนอยู่ไหนไม่รู้ ดีครับสวัสดีทุกท่านเลยสวัสดีทั้งเอ่อทางเพจนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณชัตนายอ่าสวัสดีทาง YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีเข้ามาด้วยเราวันนี้เราไลฟ์พร้อมกันสองช่องเลยสื่อแบบ ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เดี๋ยวดูกันนะแป๊บหนึ่งสองมือเลยวันนี้ ไปตามหาพี่ยาก่อน เราพาดูบรรยากาศนะครับ ไป ครับผมย้ายกลับกล้องก่อน เออแป๊บนะครับผมกำลังทำ YouTube อยู่แป๊บนะลองแป๊บนึงนะ โอเคมาแล้วสวัสดีสิบหกท่านด้วยนะ ไปขอย้ายกลับกล้องก่อนไลฟ์กันสองช่องเลยวันนี้ ไป พร้อมพร้อมพร้อมพี่ยาขายไตปลาไหมขายครับ อ่ะไปไปดูกันนะตอนนี้ไม่รู้พี่ยาอยู่ไหน เมื่อกี้ผมเห็นเขาขายไตปลาอยู่แล้วทีนี้ผมอะไปจัดไปเตรียมร้านอยู่เพราะว่า วันนี้วันอาทิตย์ที่ร้านลูกชิ้นจะขายดีครับจะขายดีมากครับก็เลยไปจัดเตรียมร้านให้เรียบร้อยก่อนก่อนออกมาครับ งั้นเดี๋ยวจะ เอ่อ ไม่ทันนะผมก็ไม่ทันจริงๆแล้วแหละ พอที่สมัยก็ไม่ค่อยทันนะ สวัสดีครับคุณเอ็มออนสวัสดีคุณป้อมป้อมด้วยครับสวัสดีเจ๊หมูคนลมด้วยนะครับไป เห็นเจ๊เห็นพี่ยาไหมพี่ยาอยู่ไหน หรือพี่ยาเข้าโกดังไปแล้วจะตามหาพี่ยาก่อนหรืออะไรเดินดูตลาดกันก่อน ผมให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะเราจะไปตามหาพี่ยากันสวัสดี เจ ที เค แบ่งปันด้วยนะครับสวัสดีคุณสม สดศรีเบี้ยทองด้วยนะครับสวัสดีคุณ เอ่อ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวไป ผมขอพาดูบรรยากาศรวมๆก่อน ลูกชิ้นโดนลุมเลยจริงวันอาทิตย์แล้วผมจะไม่ค่อยผมจะไปไหนไม่ค่อยได้นะจริงผมต้องอยู่ร้านนะครับเพราะว่า คนแน่นมากๆครับเนี่ยดู นี่ดูลูกชิ้นผมดิ อ๋อพี่ยาจะไปล้างมือห้องน้ำโอ้โหนี่คุณกวางนี่ เอฟ ซี ตัวยง นี่ดูดูลูกชิ้นผมดิ ชิ้นผมแบบ ลูกชิ้นผมจะยุ่งมากกว่านี้ผมจริงแล้วผมจะไปไหนไม่ค่อยได้ไงนี่ผมก็เลยรีบเดินไลฟ์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยพาผู้ชมดูทีเดียว แน่นเลยลูกชิ้นร้านผม อ๋อพี่ยาไปถ่ายร้านเกี๊ยวใช่ไหมอ่าครับพี่ยาถ่ายร้านเกี๊ยวผมจะไลฟ์ได้ไงอ่ะ จะไลฟ์ได้ไงเนี่ย พี่ยาลงไลฟ์ไปยังผู้ชมพี่ยาลงไลฟ์ไปยังครับ เจ๊ไฝ่เอ่อญาติเสียครับผมไม่รู้ว่าใครใครเสียชีวิตครับเขาเลยมาไม่ได้ติดงาน ไปดูก่อน ยาอยู่ไหนโอ้แต่ว่าไม่ไหวถืออย่างนี้เมื่อยเนี่ย ผมว่าเมื่อยอ่ะถืออย่างเงี้ยแป๊บนึงนะ <laughs> ถือสองมือเลยครับผู้ชม เราไลฟ์ทั้งสองช่องเลยนะครับ ทั้งเพจและ YouTube ครับ TikTok เลย เฮ้ยไม่ใช่เพจกับ YouTube TikTok ไลฟ์ไม่ได้ครับมันมีแค่สองมือ ยากไปไหน งั้นก็ผมพาผู้ชมเดินดูบรรยากาศรวมๆก่อนแล้วกันเนาะ ไม่รู้ไม่รู้ไปไหนแล้ว ตอนแรกแกขายยืนขายไตปลาอยู่แต่ผมอะ เอ่อจัดเตรียมอุปกรณ์อยู่ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ท่านเลยนะครับที่ดูแล Peneak Channel นะครับขอบคุณ ยาดมไทยตามมาดามเก่งนะครับขอบคุณ จี แอล เซรั่มไวท์เซรั่มผิวหน้านะครับ ขอบคุณน้ำแร่เวลเร่นะครับขอบคุณ อ่า อะไรนะจะรูรถตู้ดีรถตู้คลองสี่นะครับรถตู้มือสองนะครับสภาพดีนะครับ ครับก็ ไปจัดหารถตู้กันได้ใครอยากรถตู้นะไปติดต่อจะรู้รถตู้ดีคลองสี่นะครับขอบคุณ อ่า น้ำยา อะไรเย็นๆอีกอะ เจ้าประจำ อ่าขอบคุณ บ้านหมดทุเรียนทุเรียนขนมของฝากนะครับบ้านหมดทุเรียนโคราชนะครับ ขอบคุณ ทีอินดัสทรีเคมีคอนนะครับ ผู้ผลิตน้ำยาทำความสะอาดทุกชนิดนะครับ ขอบคุณกระยากาแฟพี่ญาคนรุมนะครับกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน อ่าอะไรนะห่อหมกยี่สิบบาท บ้านละจันนะครับนี่ อยู่ที่โกดังแม่คนลุมเนี่ย ห่อหมกยี่สิบบาทบ้านละจัน ผมว่าที่เราเคยไลฟ์กันได้ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมง ดูแล้ววันนี้น่าจะ มือไม่ไหวรู้สึกว่า ตอนนี้ผมไลฟ์อยู่สองช่องอ่ะทั้งทาง YouTube และทางเพจด้วยรู้สึกว่าเอาเรื่องเลยครับ มือกว่าเริ่มแบบจะถือไม่ไหวแล้ว <laughs> เราไปจัดระบบใหม่ก่อน ต้องจัดระบบใหม่ก่อน สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่มชื่นสกุลด้วยนะครับสวัสดีครับ นี่ทอดมันนะทอดมันปลากายนะครับ สวัสดีคุณเกียรติเมืองการด้วยครับสวัสดี คุณละเอียดข้าวราดแกงนคกด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณจินตนาด้วยนะครับสวัสดีคุณจิราวันด้วยนะครับ สวัสดีคุณบัวแก้วสวัสดีคุณกวางครับ พี่ชอบทิ้งร้านนะ เอ้าเรายูทูบเบอร์นะเราไม่ใช่พ่อค้าลูกชิ้น โอ้คุณณัฐกร ขออนุญาตนะขออนุญาตจัดระบบก่อน พี่เอกชอบทิ้งร้านสวัสดีคุณบัวแก้วครับ ฝากร้านหน่อยได้ไหมคะรับน้ำพริกพี่ยามาขายบอกแล้วพิมพ์มาเลยครับขายที่ไหน พิมพ์มาเลยจ้า สวัสดีจ้าสวัสดี เค เอ็น Orange Juice นะครับน้ำส้มคั้นสดคุณหนิงนะ อ่าตลาดนี้อยู่ที่ไหนครับตลาดนี้อยู่ที่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีจ้า อันนี้เราอยู่ที่เอ่อผัดไทยนะผัดไทยของ อ่าร้านยาดมสมุนไพรตามมาดามเก่งนะนี่ ผัดไทยกุ้งสดนะ อ่าฝั่งตรงข้ามนะก็เป็นห่อหมกนะครับห่อหมก ห่อหมกทำใหม่ๆทำสดๆกันตรงนี้นะนี่ทำไปขายไปนะนี่ครับ ทำไปขายไปนะครับนี่ ฝากด้วยนะครับใครมาก็มาอยากกินอะไรก็เดินมาเลยของกินเยอะวันเสาร์อาทิตย์ครับ วันเสาร์ที่ของกินจะเยอะมากโอ้ยแน่นเลยครับโอ้ยดูจ้อปูครับขายดีมากครับ นี่จ้อปูครับ โอ้ จ้อปูลูกยี่สิบห้าบาทครับ นี่ข้าวหมูตุ๋นครับ ไอ้ข้าวหมูอบข้าวหมูอบ ร้านตะเวนแดกเดี๋ยวพาไปครับเดี๋ยวพาไปครับ อันนี้เป็นขาหมูนะครับขาหมูในในพลนะครับขาหมูในพลนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ ขาหมูในพล ขายจ้าเป็นร้านพี่มนต์ขายจ้านี่ครับไป ไปดูต่อไปดูต่อนะครับของกินเยอะแยะมากมายเลยครับผมไปไปดูต่ออันนี้ไส้กรอกไส้กรอก ไส้กรอกย่างครับไส้กรอกย่าง มะนาว มะนาว นี่มะนาวสดๆเลยครับ คนเยอะครับเยอะครับเยอะเยอะคนเยอะครับ อันนี้ข้าว อ่าอะไรนะ อันนี้ข้าวไก่อบข้าวหมูอบนะครับอืม แล้วก็หมูสะเต๊ะครับ เต๊ะ ขนมปังอยู่ทางโน้นนะครับครีมฮงครีมฮอนขนมปังสิบบาทนะครับ ผมขออนุญาตจัดระบบจัดระบบก่อนนะไม่ไหวปวดแขนครับ ขออนุญาตวางก่อนแป๊บนึง ขออนุญาตวางวางแป๊บนะผู้ชมนะ เดี๋ยวแป๊บนะผมพาไปดูคุณอาร์มขอบคุณครับคุณอาร์ม คุณอาร์มการันตีขอบคุณครับดาวห้าสิบดวง ขออนุญาตจัดจัดระบบแป๊บนะผู้ชมแป๊บนะขออนุญาตวางก่อนนะ ถือไม่ไหวแล้วปวดแขนมาก โอ้ย ผู้ชมขออนุญาตแป๊บนะขออนุญาตเปลี่ยนเปลี่ยนอุปกรณ์แป๊บนะผู้ชมนะ ครับขออนุญาตแป๊บนะ
จ้าสิบไม้ห้าสิบบาทจ้ะสิบไม้ร้อยก็มีจ้า
ต้องเอาของที่ไม่ต้องทำ ของที่วางขายได้เลยแค่รับมาขายไป รับมาขายไปพอ เดี๋ยวผู้ชมขออนุญาตวางแป๊บนะผู้ชมนะ โอ้ยตอนนี้ผมระบมมือมากพอดีว่าเราไลฟ์สองทาง ขออนุญาตผู้ชม เก็บอุปกรณ์ก่อน เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวผมมานะแป๊บนึงนะผู้ชมรอแป๊บนึงนะ ขอบคุณดาวแปดสิบดวงด้วยนะครับ ไปต่อ ไปชัวร์โอ้โหเมื่อกี้หนักมากผู้ชม อันนี้อันนี้ขายไงครับ
ขายเป็นถ้วยครับ
ถ้วยเท่าไหร่ครับ
ถ้วยสามสิบครับ
ถ้วยสามสิบบาท นี่ถ้วยสามสิบบาทนะครับ
กรอบๆน้ำจิ้มเด็ด
นี่ครับ เป็นปูกระตอยทอดกรอบนะครับร้านสองสหายนะครับมนกระต้อมนะครับนี่ครับ มนขายครับ อ่านี่มนขายครับอ๋อโอ้ยปาร์ตี้ดาวก็ขึ้นแล้วขอบคุณคุณมงกตด้วยนะครับขอบคุณครับ ยังไม่ออกมาเลยครับนี่เอ่อมนขายต้อมทอดนะครับ นี่ปูกระตอยทอดกรอบ อ๋อ ปูกระตอยทอดกรอบครับผู้ชม
ซอยกรอบๆเลยครับ
อ๋อ ปูกระตอยไหมครับปูกระตอย
จิ้มเด็ดครับ
มีให้ลูกค้าชิมไหม มีลูกค้าให้ลูกค้าชิมไหม
ชิมได้ครับ
วางวางนะเอาวางสักถ้วยหนึ่งให้ลูกค้าชิม
ไม่เดี๋ยววางไว้ทานเลย
เหรอไม่ไม่ได้ไปหยิบไงไม่ได้แยกมาต่างหาก แยกเป็นถ้วยถ้วยชิมต่างหาก แล้วก็เอาไปแบ่งครึ่งครึ่งตัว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  เอาถ้วยใดถ้วยหนึ่งแล้วมาแล้วมาไม่มาหัก หักครึ่ง หักครึ่งตัว หักครึ่งตัวแล้วก็ใส่ถ้วยไว้ให้เขาชิม เอาก็ชิมครึ่งตัวชิม ชิมเข้าใจว่าชิมไหม
เลยเป็นตัวไปเลย
ไปถึงอีก ไปพี่ยามาแล้ว ตัวนี้ครับยูทูบเบอร์ขายของอยู่ครับ ยูทูบเบอร์ขายของอยู่ครับพี่ยา การงานไม่ทำแล้วจะเป็นไงอะ เอาโอเคโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปถ่ายคลิปก่อนนะเดี๋ยวผมตั้งตั้งกล้องไว้แป๊บหนึ่งผู้ชม ตั้งกล้องไว้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมถ่ายคลิปก่อน ผมถ่ายคลิปถ่ายคลิปพี่ยาก่อน อันไหนพี่ยาไหน
ทำไมไม่เห็นพี่ยาเลยวันนี้
พี่ยาอยู่นู่นครับ พี่ยาแป๊บนึงผมตั้งกล้องก่อน อันนี้อันนี้เปิดไหมครับฝานี้เปิดไหมครับพี่เปิดไหม เปิดไหม ฝาเปิดไหมครับ ถ้าไม่เปิดผมจะวางวางกล้องก่อน โอเคขอบคุณครับผม เราขออนุญาตผมขออนุญาตวางกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะผู้ชมนะ ผมว่าผมลงไลฟ์ทาง YouTube ก่อนดีไหมเพราะว่าอุปกรณ์ไม่พร้อมผมลงไลฟ์ลงไลฟ์ทาง YouTube ก่อนแล้วกันเนาะ ขออนุญาตลงไลฟ์ทาง YouTube ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าอุปกรณ์ไม่พร้อมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมาไลฟ์ใหม่นะขอโทษจริงเพราะว่าเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาไลฟ์ให้ใหม่ทาง YouTube